โอ้ยยิ่งใหญ่เลย จะไป
ต้องจับไปวางไว้ตรงโน้นให้มันเสือออกมา เสือจับเสือลงหน่อย
เอ้ย
กระดือโบ เอาละเหนื่อย
เออคุยคุย
อะ อะดื้อดื้อ อะดื้อมาลุกมาลุก อะดื้อ
เอ๊ะ อะไรวะ
เอออีก
เออ ลูกคอเจ็ดแปดชั้นเออ เออ
ตายเด็ก
เสียง เออ
เด็กเด็กกำลังเว้ย
เออ
เป็นอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย เออ
ตายแล้ว ตายตอแรหมดคน
ไม่กล้าไม่กล้า
พี่อย่าไปตรงโน้นลุกขึ้น
เป็นบางครั้งแม่ที่เขานึกว่าอยากจะ
เดี๋ยวขึ้นนี่นอนภาวะ
เด็ก
ไม่ไม่ต้องตบมือเสียงดัง
อะไรอะไรอะไร
อ่ะ
ไปไหนครับไปไหนครับ
เหนื่อยละ
บางทีเล่นก็ไม่หัวเราะเออ
จอยมือนี้ค่ะ
เออ เออ เออ
หัวมือจอย มันกลัวเปล่าจอยทำอย่างนั้น
ยังหันไปหัวเราะไอ้จอยอีกนะ
แม่จัดการดิ
เฮ้ย เล่นเล่น
ทางนี้ทางนี้
แก้มน้องแก้มลูก
แรงต้อง
อ่ะแดงตังแดงตังแดง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ได้ผ้า
ทำไมไม่มองกล้องเลย
กล้องลูกมองกล้องหน่อยสิคะ
เนี่ยนะยืน
มองมองกล้องมองกล้องมองกล้อง จับมือสู้ตายครับ
โอ้นี่เป็นไรวะหลบแต่กล้องเว้ย
มันไม่ชอบ
มันมันมืดไม่รู้ดู ไม่มอง
พอแล้ว ยกนานไป
หมดเริ่มกัดแล้ว หมดเริ่มกัดแล้ว
โดนปากมัน
ทำเหมือน เอ๊ะทำเหมือน
ไอ้ตัวยกนี้
อ้าวน้องแก้มเหมือนเขาเรียกเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เฮ้เฮ้เฮ้ ยิ้ม
มา
ยิ้มเลย
ดูปลาดูปลา ปลากล้องแม่กล้องแม่
โอ้ยมือจับจับ
มือจับเว้ย
นี่
หอมหอม หอม
โอ้
น้องไม่ได้ มาตรงนี้หรือว่าเนี่ย แล้วก็ผ่านไป
ไปไทยยายไปโรงเรียนไทย ไปไทยคุณยายไป
นี่ลูกเนี่ย ต้องพามันยืนมัน
อืม
มองเขา เห็นคนมองนะ
ไอ้หนู ไอ้หนู
ตาลอยตาลอย นะ
ไปลูกไป ห้ามหักไปถึงอะไรเนี่ย ห้ามหัก
ถ่ายรูปกับพี่ค่ะ
กันวันนี้ ให้เขากลับตัวกลับใจ ยอมรับ